ก็กราบสวัสดีครับ เราก็มาเจอกันที่ ตอนที่ 3 แล้วสำหรับเกม Oddworld Soulstorm เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าวันนี้ด่านนี้จะให้ทำอะไรกัน ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเกมกันต่อเลยครับ ใครที่มองหางานทำก็ มากด ลิงก์ใต้คลิปผมก็ได้เลยครับ เราจะมีงาน ให้ทำสมัครฟรีฮะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นกับบริษัทดอปลิสนะฮะ บริษัทดอปลิสนั้นทำเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์สุขภาพ นะฮะต่างๆ เราก็แค่เข้าไปสมัครแล้วก็ ดูลิงก์การสอนงานมีให้ดูนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอของผมนะฮะ ใครสนใจก็กดเข้าไปดูได้เลยครับ ขอบคุณครับ แล้วก็อย่าลืมแคปหน้าจอไปที่ Facebook ผมด้วยนะครับ ผมจะเข้าไปอ่านเองนะฮะ ผมจะดึงเข้ากลุ่มได้นะครับ แคปหน้าจอเอาไว้เพื่อบอกว่าได้สมัครเรียบร้อยแล้ว ส่วนด่านนี้ก็จะเน้นให้เราไปช่วยเพื่อน เราต้องช่วยเพื่อน นะครับ ตามที่ผมทำลูกศรชี้ไว้ให้ นั่นคือจำนวนเพื่อนที่เราต้องไปช่วยนะฮะ ไม่จำเป็นที่ว่าต้องช่วยครบ ผมช่วยไม่ครบแล้วครับ ส่วนใหญ่จะโดนกับดักตายซะก่อน <laughs> มาเราชมกันต่อครับ ฉากนี้โคตรสวยเลยฮะ เรา ก็มุ่งหน้าต่อไป อ่ะ เจอที่ checkpoint นะฮะ สีแดงคือตายเริ่มเกิดตรงนี้ ถ้าเราตายเริ่มแล้วเราเริ่มตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปเจอเพื่อน
Oh, you don't look so good.
นี่ฮะเพื่อน คุยกับเขาไป แต่ตอนนี้เรายังช่วยไม่ได้ ต้องไปเปิดสวิตช์ไฟใต้ถ้ำหรือว่าใต้ดินก่อน เข้าไปนี่มืดตึ๊บไม่ต้องกลัวนะฮะ มันจะ มีพลุไฟแสงให้เรา
Are you okay?
กดคุยได้เลยครับ อ่ะ นายเป็นไงบ้าง <laughs> คุยเขาไปก่อน ตอนนี้เขายังไม่ตามเรามา เพราะว่าเราต้องไป เข้าไปในถ้ำ ไปเปิดสวิตช์ไฟก่อน คุยไป ไม่จำเป็นต้องคุยทุกคน เพราะยังไงเราก็ต้องกลับมาคุยเขาอีกทีนึง พอคุยเขาอีกทีนึงเขาก็จะวิ่งตามเราได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะสั่งเขาให้ทำอะไรตามเราทุกอย่าง เห็นไหมมีสอนให้ใช้พลุไฟ จะได้สว่างสว่าง ตอนนี้เราอยู่ในที่มืด ตรงนี้เราก็ต้องระวังนะฮะเราต้องเดินย่องเพราะว่ามันมีหมาเอเลี่ยนนอนอยู่เห็นไหมฮะตรงผู้ไฟแดงถ้าเราไม่ย่อง เราส่งเสียงดังนะ เรียบร้อยครับเนี่ยแบบนี้ฮะ ถ้าเสียงดังก็จะโดนมัน กินซะ ต้องหาทาง ย่องไปแต่นี่ทำให้มันเงียบก่อนคือเราอยู่เฉยๆแล้วมันจะเงียบแล้วมันก็จะนอนหลับต่อ พยายามอย่ากระดุกกระดิก นะฮะมันจะมีเสียงดังปั๊บปั๊บนั่นคือมันหลับแล้ว ขึ้นตัว Z ขึ้นมาแล้วก็ ค่อยๆย่องไปกด L1 ค้างไว้นะฮะทำให้เราย่องเดินได้ ไอ้แมวนี่มันเป็นอะไรร้องอย่างเงี้ยขอโทษนะครับมีเสียงแมว ที่บ้านเลี้ยงแมวครับขออภัยครับ ย่องไปฮะย่องไปเรื่อยๆ พยายามอย่าวิ่งอย่าปล่อย L1 เป็นอันขาด ถ้าปล่อยนี่ มันได้ยินแน่นอน เห็นไหม รีบๆขึ้นไปให้ไวตอนนี้เราเปิดสวิตช์แล้ว เรารีบออกจากที่นี่ นะเรา สามารถคับได้แล้ว คับของเกมนี้สามารถคับของเองได้นะทำอาวุธได้เดี๋ยวผมจะทำน้ำขวดสีม่วงเพื่อให้ประตูนี้เปิด กดสามเหลี่ยมนะฮะ เดี๋ยวเรา กดทีเดียวเราจะคับน้ำสีม่วงมันก็จะเปิดประตูได้อัตโนมัติเลย เราก็ออกไปทีนี้เราก็สามารถไปช่วยเพื่อนได้แล้วครับ เปิดแล้วครับ เราก็ออกไปช่วยเพื่อนต่างๆได้เรามาที่นึงนะฮะ ตอนนี้เราก็หาเพื่อนเลย หาเพื่อนไปช่วยเดี๋ยว เรา
Here you go.
นี่ฮะ
Try drinking this.
ช่ว ย
How do you feel?
คนนี้คนแรกเลยฮะ
Anything?
ช่วยคนแรกเลย
I feel, I feel, I
รอดตายแล้วไม่ต้องกลัว
great. <laughs>
ดีใจฮะ เรามาช่วย
I think you've done it, Abe. You found the antidote.
Can you get up?
I think so.
Then let's go. There's still others that need help.
เดี๋ยวช่วยเขาครับไปเราช่วยคนแรกแล้วครับเดี๋ยวเราก็ไปหาเห็นไหมพอเราช่วยใครได้มันจะขึ้นเป็นเขียวๆแต่ถ้าเราปล่อยเขา ไปที่วาร์ปที่ปลอดภัยนะเราจะมีการสอนให้เขาเดินตามเราไม่ยากครับ
Come on, now's your moment.
ทีนี้เราก็ ขึ้นลิฟต์กันแล้ว เราจะหา คนที่เราต้องไปช่วยต่อไป ก็สามารถ นี่ฮะเจอแล้วหนึ่งคน ช่วยเลย กด X ค้างไว้ฮะ
You'll feel better soon.
Oh.
เอ้
Oh, wow. I feel much better.
ตามมา <laughs> มีการเขาแอบเห็นไหมเราทำอะไรเขาจะทำตามเรา ปัญหาก็คือถ้าเกิดเจอพวกกับดักเนี่ยถ้าเราไม่สั่งให้เขาหยุดเนี่ย รับรองเราหลบกับดักได้พวกเขาตาย ผมก็เคยเป็นฮะผมรู้สึกผมจะทำตายไป4 คน <laughs>
Excuse me, but you look terrible.
This morning I smelled haggot moss rising from the mine shafts.
I got you. Just hang in there.
Yay! Praise be to Abe!
Careful, let me help you.
Oh, you saved me!
ค่อยๆหาไปฮะบางทีในถ้ำก็มีนะฮะบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นให้ใช้พลุไฟ สังเกตที่ว่าส้มๆคือหมวกพวก
Don't worry, I won't leave you.
เขาอ่ะบางทีเขาซ่อนอยู่ในบ้านก็มี
Thank you.
แอบอยู่ตามซอกหินต่างๆก็มี
You're Abe! You saved me, just as they said you would.
แล้วก็เข้าไปสำรวจ กดคุย ไป โอ้ข้างบนก็มีครับเดี๋ยวเราขึ้นไปช่วยเขาเลย
It's okay. You're not alone.
Oh. Thank you! You saved me!
เดี๋ยวผมจะเข้าไปในถ้ำก่อนเพื่อนๆเราคงไม่เข้ามาด้วยเพราะว่าที่นี่มันอันตรายก็เขาก็จะรออยู่ตรงทางเข้าอย่างนั้นนะฮะเราก็สำรวจเลย บางถ้ำก็จะมีเพื่อนๆเราอยู่ แต่เขาก็ไม่ออกมามันจะมีวิธีที่ว่า เหมือนเป็นที่วาร์ปอะเราจะสั่งให้เขาวิ่งเข้าที่วาร์ปเข้าที่ปลอดภัย มันมืดนะฮะเดี๋ยวเราอาจจะต้องใช้ ผู้ช่วยหน่อย รู้สึกว่าที่นี่ผมจะมาแล้ว เดี๋ยวเจอหมาเอเลี่ยนอีกเดี๋ยวดู <laughs>
So, I've been thinking, when we get out of here, we should start a band.
โอเคเราไปต่อเรา เปิดสวิตช์ไฟแล้วไปหาเพื่อนต่อครับ เอาละทีนี้เราจะมาสั่งเพื่อนให้กันช่วยกดสวิตช์ เพื่อเปิดประตู เดี๋ยวเราจะสั่ง เขา
Follow me to freedom, guys.
ให้ตามเรามา เราก็จะ
Okay, we'll do it.
สั่งเขาไปกดสวิตช์ตามตู้ต่างๆก็สามารถเปิดประตูใหญ่นี้ผ่านไปได้นะครับ การใช้สั่งเพื่อนก็คือใช้ไม่ต้องใช้แน่เราฮะใช้ stick อะเขาเรียกว่า stick กด stick ดันบนเขาก็จะ ตามเรามาตามคำสั่งที่เราสั่ง ป่ะเราลุยต่อเลยครับ ก็สามารถสั่งเพื่อนได้สั่งจุดได้ มาให้ตามเราได้สั่งทำตามเราได้ทุกอย่างโดยการใช้ stick ที่อยู่ข้างๆอนาล็อกนะฮะ หรือที่เรียกว่าปุ่มบังคับกากบาทนั่นเอง กดขึ้นคือให้ตามเรากดล่างคือให้หยุดนะฮะ เนี่ยครับเขาก็จะมีสอนเราอย่างที่ผมบอกเอาไว้ว่า ให้กด stick ถ้ากดล่างจะให้เพื่อนเราหยุดเดินตามเราเพราะว่าอาจจะมีกับดักข้างหน้า ส่วนที่เห็น ไหมที่ขาวๆที่ผมชี้เอาไว้นั่นคือเพื่อนที่เราช่วยปล่อยเข้าวาร์ปได้แล้วนะฮะ มันจะขึ้นเป็นขาวๆคือ เราช่วยได้
Don't worry, you'll be fine.
นะเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีครับเห็นไหมข้างหน้าเราเป็นเหมือนกับ
Oh,
มี
I knew you'd come.
นกบินรอบๆเห็นไหมเดี๋ยวผมจะใช้คาถา ดูตามภาพมีสอนฮะเราใช้คาถาเพื่อเปิดวาร์ปให้เพื่อนเราเข้าสู่ที่ปลอดภัยดูนะครับ โอเคทุกคนวิ่งเข้าวาร์ปไปแล้วนะฮะ ก็ตามนั้นนะครับคือปลอดภัยแล้วเดี๋ยวเราลุยต่อครับ
You'll feel better soon.
Praise be to Abe!
นี่ครับกับดักที่ผมบอกถ้าเราไม่สั่งเพื่อนให้หยุด ตาย ผมทำตายมาหลายคน4 คนแล้ว ต้องสั่งให้เขาหยุดนะครับไม่งั้นตาย
Hey, let's get you out of here.
It's okay. You're not alone.
Oh, thank you. Are you Abe?
This'll help.
Oh, hey. Praise be to Abe!
You.
อย่างที่ผมบอกว่าในบ้านก็มีเพื่อนซ่อนแอบอยู่สำรวจกันดีๆนะครับ
This and sit down.
อย่าชะล่าใจฮะบางทีเขาซ่อนอยู่ตามซอกหิน
I knew you'd come.
ก็มี อย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้ทีแรกนะฮะ ระวังครับเพราะงั้นถ้าไม่สั่งเขา หรือว่า
Wait.
ต้องสั่งเขาหยุดก่อน ได้เลยฉันหยุดตรงนี้แหละ <laughs> ลงมาตายฮะเดี๋ยวเราค่อยสั่งเขากะจังหวะให้ ดีๆเร็วเร็วเร็วอุ้ยเกือบโดนโอเคไปต่อครับ
Come on, now's your moment.
โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนครับก็สรุปแล้วเพื่อนตาย4คนโดนกับดักตาย <laughs> ผมช่วยไม่ได้อันนี้ก็ เตรียมตัวจะไปด่านอื่นต่อเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถ ราง เพื่อผ่านด่านต่อไปฮะ ก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่มองหางานทำก็ ดูลิงก์ใต้คลิปผมได้ครับผมทิ้งลิงก์สมัครงานไว้ให้หรือไม่เข้าไปสอบถามที่ Facebook ผมก็ได้ฮะผมจะทิ้ง Facebook ไว้หลังวิดีโอนี้ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ เข้าไปคุยกับผมได้ตาม Facebook นะฮะ อย่าลืมแคปหน้าจอตอนสมัครเสร็จแล้วนะฮะถ้าสมัครเสร็จแล้วแคปหน้าจอส่งไปให้ผมทาง Facebook ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มให้นะฮะ ก็สมัครฟรีครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับขอให้ทุกคนโชคดีกับการทำงาน นะครับสำหรับวันนี้สมใจนึก ชาแนลขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ